สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามของพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการ รีดแขนงเขานะครับ บางคนก็ถามว่าต้องรีดเด็ดออกบ่แขนง อันนี้เป็นกิ่งเคนนะครับนี่กิ่งที่เขาสิเอาผลผลิตคือกิ่งนี่นะครับ เขาเอิ้นกิ่งเคนครับ อันนี้คือกิ่งอามนี่กิ่งอามเนี่ยอามเขาที่ไปพุ่น เคนเขาที่ออกข้างซ้ายข้างขวานะคล้ายๆเป็นก้างปลานะครับ ทีนี้แขนงเนี่ยครับที่ออกจากกิ่งเคนเนี่ย บางคนก็จงไว้เต็มเลยครับบ่ต้องจงนะครับรีดออกแขนงเอาออกเบิดเลยครับ เพราะว่าแขนงเขาสิบ่ได้ลูกเขาสิได้ พุ้นเอาลูกเขาคือกิ่งเคนนี่ครับกิ่งนี่ครับ แขนงข้างต้องรีดออกให้เบิดเด้อครับ เด้อ อย่าให้เขามาเลี้ยง อาหารมาเลี้ยงแขนงนะครับ นี่ตอนนี้กำลังรักษาเพลี้ยไฟกำลังหายครับ พี่น้องก็เลย ต้องมาแต่งแขนงเขาละบัดเนี่ยแต่งใบแต่งยอดครับ แต่งแขนง อันใดมันบ่สมบูรณ์เขาก็เอาออกครับนี่ครับเพลี้ยไฟลงหนักหลายรอบที่แล้ว
ยอดกำลังขึ้น
บ่ได้เลยครับตอนนี้กำลังรักษากำลังหายครับ นี่ อันนี้ก็กำลังแต่งแขนงออกครับให้เขาเหลือแต่กิ่งเคนแบบนี้เด้อครับ เด้อ นี่แบบนี้ครับ ให้เหลือแต่กิ่งเคนแบบนี้
เบิ่งตาหมองตาที่มันปูดปูด
นี่กิ่งเคนแบบนี้ แขนงจังซี่เอาออกนะครับนี่
มันสิไปเบียด
แขนงข้างครับ
ตาบ่สมบูรณ์
มันไปเบียดตาที่บ่สมบูรณ์แล้วป่ะ
ตาเฮาสิบ่สมบูรณ์
กิ่งตาเขาสิบ่สมบูรณ์เขาต้องรีดออกเบิด
นี
ทีนี้ผมสิตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ
่
ว่า รีดแขนงออกแล้ว เขาสิออกลูกจังใด ปันพราเพิ่นว่า
นี่เราต้องการแบบ
นี่นะครับ มันที่มีตาเขาอยู่ประมาณนี้นี่ครับแขนงออกด้านข้างเด้ครับเขารีดแขนงออกเขาก็สิยังตาคือเขา บางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะว่าถ้าเขารีดแขนงออกแล้ว ตามันสิหายไปพร้อม บ่หายครับ เขาก็ต้องรีดออก
ถ้าบ่เอาแขนงออก
ถ้าบ่เอาแขนงออกนี่
ตาเฮาสิบ่ใหญ่
ตาก็บ่ใหญ่บ่สมบูรณ์เนี่ยครับก็รีดออกครับเบิ่งเพลี้ยไฟผมลง กำลังรักษาหายครับ ที่นี่ก็ต้องออกมาแต่งแขนงออกจังซี่ ประมาณนี้ครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจเด้อผู้ที่ปลูกองุ่นมือใหม่นะครับ
อย่าเสียดายแขนง
อย่าไปเสียดายแขนงเด้อบ่แม่นเฮาจงไว้เด้ แขนงออกมาตามกิ่งเคนจังซี่ เฮาก็ต้องเอาออกครับ ให้มันเหลือแต่กิ่งเคน เพื่อตาเขาสิได้สมบูรณ์ครับ นี่ก็รีดออกเบิดแล้ว มันกำลังสิออกมาอีกแล้วครับ พี่น้องเนี่ย แต่ว่ากิ่งเขากำลังสิมันเป็นสีน้ำตาลเข้ามาแล้วเรื่อยๆครับนี่สีน้ำตาลเข้ามาเรื่อยๆใกล้สิได้พุ้นรอบต่อไปแหละแต่รอบนี้ผม รีเซ็ตกิ่งใหม่ก็มีลูกออกมานำแต่ว่าบ่ได้เอาไว้ดอกครับเพลี้ยไฟมันลง เขาก็สิมาแต่งแขนงกันครับมื้อนี้ เริ่มแต่งแล้วครับ นี่ อันนี้คือกิ่งเคนครับเนี่ย กิ่งเคนซ้ายเคนขวานะครับ พี่น้องบางคนก็ถามมาหลายคือกัน ผมก็ตอบคำถามให้ประมาณนี้ครับ บางคนเพิ่นก็แอดไลน์มา ก็ตอบโดยตรงให้เพิ่นแหละครับ เอาคลิปนี้ก็พอเป็นความรู้ครับ เกี่ยวกับเรื่องของแขนงกิ่งเคนนะครับ ต้องเอาออกเด้อครับ แขนงกิ่งเคน พี่น้องอย่าเอาไว้เด้อครับ เด้อมันสิหกเกินไป ตาเฮาสิบ่สมบูรณ์ ตาองุ่นเฮาอะเวลาเฮาพุ้นกิ่งออกมา ประมาณนี้ครับ